สวัสดีครับกลับมารู้ทันประเทศไทยกันเช่นเคยนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเรามีเรื่องราวหลากหลายที่จะมาพูดคุยกันในรายการรู้ทันประเทศไทยที่นี่นะครับ ช่วงนี้เหตุการณ์บ้านเมืองก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับหลากหลายกรณีโดยเฉพาะเรื่องราวของการทุจริตการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐนะครับที่เกิดขึ้นในยุครัฐบาลทักษิณขณะนี้การดำเนินการหลายกรณีก็มีความคืบหน้าปรากฏออกมาเป็นลำดับนะครับ กรณีที่ไป คืบหน้าไปกว่าเพื่อนเนี่ยก็คงจะเป็นกรณีที่คุณหญิงพจมานและพวกตกเป็นจำเลย ซึ่งเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนั้นอัยการสูงสุดก็ได้ฟ้องต่อศาลเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้เรื่องก็อยู่ในชั้นศาลก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าการต่อสู้ในชั้นศาลจะเป็นอย่างไรกรณีนี้เราก็ต้องยังเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับส่วนเรื่องราวของการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐอีกหลายๆเรื่องขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปเป็นลำดับนะครับอย่างกรณีของ King Power ซึ่งท่านผู้ชมถ้าติดตามรายการรู้ทันประเทศไทยเราก็ได้พูดคุยกันหลายครั้งนะครับว่ากรณีมันมีที่มาที่ไปอย่างไรสั้นๆก็คือเรื่องของการทำสัญญาของบริษัทในเครือ King Power ที่ไปได้สัมปทานในการบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์แล้วก็บริหารพื้นที่สินค้าปลอดอากรนะครับหรือที่เขาเรียกว่า duty free เนี่ยปรากฏว่าการทำสัญญานั้นมันมีแง่มุมที่ผิดกฎหมายหลายประเด็นนะครับซึ่งขณะนี้ทางบอร์ดทอทก็ได้มีการแก้ปัญหากันไปแต่ว่าปรากฏว่าล่าสุดครับท่านผู้ชม ทางสนช.โดยประธานคณะกรรมการคณะกรรมาธิการศึกษาและติดตามการแก้ปัญหาการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยท่านได้ไปยื่นเรื่อง ที่จะ กล่าวร้องทุกข์กล่าวโทษกรณีของ King Power เนี่ยนะฮะต่อคตส.โดยมีการกล่าวร้องทุกข์กล่าวโทษรวมไปถึงบริษัทเอกชนด้วยอันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในในการดำเนินการคตส.จะดำเนินการต่อไปอย่างไรอันนี้ก็น่าติดตามนะครับในขณะเดียวกันกรณีเดียวกันนี้ปรากฏว่าสื่อมวลชนบางฉบับก็มีการนำเสนอข่าวไปอีกทิศทางหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองที่ต่างกันนะครับอย่างเป็นต้นว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่นะฮะอย่างที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะฮะฉบับเมื่อวานนี้เขาก็นำเสนอข่าวไปในทำนองว่าการฉีกสัมปทาน King Power เนี่ย เท่ากับว่าทอทเองทำฮาราคีรีตัวเอง นั่นก็คือกลายเป็นว่า ทอท ทำลายผลประโยชน์ของตัวเองและผลประโยชน์ของชาติด้วยการฉีกสัญญา kingpower เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีมุมมองที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยก็ในมุมมองของคนที่ดำเนินงานในหน่วยงานของรัฐกับมุมมองของสื่อมวลชนอย่างไทยรัฐนะครับกรณีนี้มีข้อสังเกตอย่างไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามช่วงหน้าในมุมมองของดร.จำศักดิ์ปิ่นทองเดี๋ยวช่วงนี้พักครู่เดียวครับ
บนเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ไร่ เป็นที่ตั้งสถาบันอุดมศึกษาที่รวมแหล่งวิทยาการระดับนานาชาติรับรอง ด้วยความร่วมมือจาก Imperial College